สวัสดีครับ ผมแป๊ะนะครับ จากเต็นท์ เค เอ Auto Car ชลบุรีครับ วันนี้มารีวิวรถสวยๆ ให้ชมกันอีกหนึ่งคันฉลองรับเป็นปีใหม่ๆ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ วันนี้เรามากับแบรนด์ Honda แบรนด์หลักเลยนะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ S Turbo คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์หลักหมื่น คันนี้ครับเรามาด้วยราคานำเสนอท่านพิเศษครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาพิเศษครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันหกร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา คนมีรายได้ประมาณ หมื่นห้าพัน สามารถซื้อคนเดียวได้นะครับ ง่ายๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูเลยนะครับ เป็นรถสีขาวนะครับ เป็นรถสีขาวสวยๆนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ daylight พร้อมเรียบร้อย แล้วมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบตัวเนี้ย หน้ากระจังจะใหญ่สีโครเมียมนะครับ สีโครเมียมเลยนะครับ สวยครับ ตาไฟขาวๆนะครับ เพราะรถไม่ค่อยได้ใช้งาน เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงครับ แม็กขนาด สิบห้า เดิมๆ เป็นแม็กของเขาเองนะครับ อันนี้กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยงามมากมาพร้อมกับกุญแจรีโมทพร้อมเรียบร้อยนะครับ ความเดิมของรถนะครับ ที่เป็นรถมือเดียวปี ยี่สิบ คุณดูตะเข็บเดิมๆนะครับ ตะเข็บเดิม แผงประตูเนี่ยเดิมๆไม่มีรอยถลอกปอกเปิกนะครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับ เม็ดอาไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดนะครับ ประตูฝั่งคนขับด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ซีลตะเข็บบริเวณนี้จะได้เดิมหมดนะครับ เม็ดอาไข่ปลาเดิม แผงประตูเดิมๆนะครับ สะอาดสะอ้าน จะเห็นว่ามีแม้กระทั่งสครับเพจเป็นชุดแต่งที่ติดไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ เห็นเวลากลางคืนจะเห็นเลยว่าซิตี้สว่างมากนะครับ เสาอากาศจะเป็นครีบฉลามนะครับ คันนี้จะมีกล้องมองหลังพร้อมเรียบร้อย แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบรุ่นใหม่แล้ว แอล อี ดี เป็นเส้นยาวๆนะครับ เขียนว่า วีเทค และเป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ เห็นไหมครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ ท้ายจะเปิดจากด้านในก็ได้ จะเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ กดเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ซีลตะเข็บนะครับ เดิมหมดนะฮะ บอกได้เลยว่าซีลตะเข็บเดิมหมด น็อตไม่มีแกะนะครับ ซีลตะเข็บเดิมหมดทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านหลังกว้างขวางนะครับ มาพร้อมกับถาดรองเรียบร้อยนะ อ่า รุ่นนี้มียางอะไหล่พร้อมแล้วยางอะไหล่ยังไม่ลงดินเลยนะครับ จะเห็นว่าซีลที่เป็นสีครีมเนี่ยนะครับ สีไข่ไก่เนี่ยยังอยู่เดิมหมดนะครับ ใช้น้ำมันเบนซิน อี แปดห้า อี ยี่สิบ เบนซิน เก้าหนึ่ง เบนซิน เก้าห้า แก๊สโซฮอลได้หมดนะครับรองรับได้หมดนะครับบานประตูหลังนะครับซีลตะเข็บบริเวณนี้ย้ำนิดนึงเดิมหมดนะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับไม่มีรอยยับย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยงามนะครับ ฝั่งประตูคนนั่งข้างก็เช่นกันนะครับ ซีลตะเข็บเดิมนะครับ เมตรอาร์ไข่ปลาเดิมหมดนะครับ ต้องลึกมาตรฐานต้องลึกหนึ่งมิลเห็นไหมครับความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเดิมหมดทั้งคันครับ มาพร้อมกับ เพจของตรา Honda เองและรถคันนี้นะครับสครับเพจนี่รอบคันนะฝั่งฝั่งคนนั่งก็มีฝั่งคนขับก็มีนะครับ เรามาดูห้องเครื่องครับซีลตะเข็บนะครับ เดิมหมดนะฮะซีลตะเข็บเดิมหมด ไล่ดูนะครับจะเห็นเลยว่าเดิมหมดน็อตไม่เคยแกะนะครับ แก้มก็ไม่เคยแกะนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมด นะครับ น็อตฝั่งขวาก็ยังไม่เคยแกะ นะครับ แถบบาร์โค้ดของ Honda ก็ยังอยู่ครบแก้มไม่เคยแกะนะครับ เดิมหมดครับคันหน้าเดิมหมดครับตัวนี้มากับเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบเขาเรียกเครื่อง วีเทค Turbo Earth Dream นะครับพร้อมเรียบร้อยของ Honda นะครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับมาจากโรงงานเดิมๆนะครับ คันนี้เจ้าของใส่พรม สาม ดี มาหมดรอบคันนะครับได้เป็นพรม สาม ดี แล้วนะครับ ไล่จากพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับปรับวิทยุได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้มี แอร์แบ็กพร้อมเรียบร้อยนะครับเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับจอ แอล ซี ดี ตรงนี้จะเชื่อมต่อกับกล้องหลังนะครับเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับด้านล่างก่อนแล้วกัน ด้านล่างจะเป็นแอร์นะครับ power outlet เชื่อมต่อกับวิทยุได้นะครับมีช่องวางแก้วมีระบบ Econ ซึ่งเป็นตัวประหยัดน้ำมันพร้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้วางแก้วน้ำได้เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับ เราจะเห็นจากกล้องมองหลังเรียบร้อยนะ อ่าเนี่ยครับเราเห็นกล้องมองหลังเรียบร้อยรถมือเดียวป้ายแดง book service ครบหมดนะครับ book service ครบหมดนะครับ นี่ฮะนะครับ เป็นสมุด warranty รถวิ่ง แปดหมื่น โลครับมือเดียวป้ายแดงครับด้านหลังนะครับสะอาดสะอ้านมากครับเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับเจ้าของใส่พรม สาม ดี มาเรียบร้อย หัวเข่าไม่ติด เฮดรูมไม่ติดนะครับ มีช่องใส่ของด้านนี้พร้อมเรียบร้อยวางแก้วน้ำด้วยกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ S Turbo Auto ปี สองพันยี่สิบ มือเดียวป้ายแดง รถเดิมทั้งลำสวยมาก ด้วยราคาพิเศษสุดครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เราจำหน่ายในราคาพิเศษเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันหกร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับ มีรถเก่านำมาเทิร์นผมก็ได้นะครับ รถอะไรที่ท่านเก่าๆที่ท่านใช้อยู่นำมาเทิร์นกับคันนี้ก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ หากท่านสนใจครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง นะครับ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ด้วยเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง นะครับ ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึงเป็นกำลังใจ ใครที่เห็นแชร์ของท่านที่แชร์ท่านแชร์ออกไปแล้วเขากลับมาซื้อรถเรา ที่เต็นท์ไม่ว่าจะคันไหนก็แล้ว แต่เรามีค่าแนะนำให้คันละ ห้าพัน บาท ผมฝากไว้ด้วยครับกับ Honda City Turbo ปี สองพันยี่สิบ ครับ